สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญายอดแก้ว ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา หมายเลข ห้า นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม พลังงาน และการจัดการขยะอย่างเป็นระบบที่ดี เราจะส่งเสริมสนับสนุนการฟื้นฟูอนุรักษ์ ป่าต้นน้ำ ป่าผาดำ เขาน้ำค้าง เขาเทียมตา ป่าชายเลน และการเพิ่มพื้นที่ป่าสีเขียว ป่าชุมชน เขาน้ำค้าง เขาเล เขาคอหง ควนคันหลาว ควนหลน ควนธง ฟื้นฟูทะเลสาบสงขลา แหล่งน้ำคลองอู่ตะเภา หาดปากบางภูมี คลองภูมี คลองนาทวีเทพา คลองอาทิตย์ คลองสะทิ้งหม้อ คลองสำโรง คลองวง พื้นที่ชายฝั่ง หาดสกอม หาดตาหลิ่งชัน หาดนาทับ หาดบ่ออิฐ หาดทุ่งใหญ่ หาดสมิลา หาดม่วงหาม หาดมหาราช ปากน้ำบ้านปากละวะ พัฒนาฟื้นฟูสัตว์ป่า กุ้ง หอย ปู ปลา ปะการัง และพืชน้ำ เราจะส่งเสริมสนับสนุน หนึ่งตำบล หนึ่งธนาคารน้ำ เราจะส่งเสริมสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน โซลาร์เซลล์ เราจะส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดการขยะให้มีมาตรฐานอย่างเป็นระบบ นี่คือนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม พลังงาน และการจัดการขยะอย่างเป็นระบบที่ดีค่ะ